บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจตุจะจตุโรกาคัมภีรักขกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพัมมชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยชัยยาธรณีธรณีอุทธีอุทธีนาทีนาทีชัยชัยยาคะคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชาพลนรชี ชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภู ตาการีชัยชัยทุนนิมิตตาโรคีชัยชัยยาสิงคีสุธาธานมุขชาชัยชัยยาวรุณมุขสาตาชัยชัยยาจัมปาทินาคากุรคันธกาชัยชัยยาคัชคนนตุรงสุการผู้ชงสีหะพยักกทีปาชัยชัยยาวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารี ปูนสุทธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเรสทาสุชัยยาชัยชัย ธรณีสารตินสทาชัยชัยมังกราชลัญญาภวะเคชัยชัยวรุณยักเขชัยชัย ลักขเสสุลภูชเตชาชัยชัยยาพัมเมนทคนาชัยชัย ราชาธิราชาชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสิโรหโรหรินเทวาชัยชัยพัมมาสุรักโข ชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมาลวิอินโทจเวนเตยโยจักขุเวโรวรุโนปิจาอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตรัตตโกอัฏฐาสสามหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยลาโมภวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโฆจาทัสสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเต ชัยมังคลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสาจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอัมมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสาจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายัง มาลสาจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสาจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสาจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสาจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาพัมมะสพัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยโสชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาปพุทธานังอาคัปปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคะลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมโหตโตจะสุยิตังพัมมาจาริสุปทาขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกัมมังปณิธิเตปทาขีนาปทาขีนานิกตวานรพันตัตเทปทาขีเนเออาถารัตถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทาสหสาเพหิยาติพิสุนันตุ โพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราขันตุสัพพสัตตานังลาขันตุชินสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตกาเลปวาสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโรคาจุปัฏฐวานิเส จุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนา กปินทิกาสาอาราเมตัตละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติพระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสตุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภชติ อุตตานีกโรนติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภชติอุตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวาขเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถตีตัมปหีนันตังอัปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามุบูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวกิจจมาตปังโกนชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเวคขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็น ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวเรา ว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะ ปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะ ควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ขันปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปะทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะริงคะลังอีวะ ประดุจดั่งท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตทัง หาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจามริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพนักตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพสามาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูจิตาโสถิงกโรนเตตวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจะภิกขโวสาลามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาสเทสานิขมาจอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปีจันทสัมภวาสังเสสชาตาอัทโวปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขาสากโลนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจปุคลาสังโฆโหนตุสามัคโควาอัฏฐายะจิตายะจาอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามาธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายาสัตตานังสมิตังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังลักขันติปุตตกังเอวังธัมมังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกัปปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังนุตันตุสัทธายาสีรังลาขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชิระคังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระคังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากทุกข์ โศก โรค ภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ